ถุงยางที่ต้องไปเจอตามสวนราชพฤกษ์ เข้าใจป่ะไอ้ส่งคุมพุ่มไม้เยอะๆอะ ไอ้อย่างนี้มันโล่งแจ้งเกิน มีตาม ไป ไฟมันตก
ถุงขยะค่ะถุงขยะสีน่ารักดี
เอ๋เอาถุงนี้ไป
มิวอ่ะ
เฮ้ยอะไรอีกแล้ว ขวัญ ขวัญ